ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online สี่ by at Flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมกอราอิอินา วันนี้ก็อยู่กันในกิจกรรมครับผม Icon The Next Level ครับผมก็เป็นกิจกรรมตุ้ยเป็นกิจกรรมตามล่าไอคอนนะครับผม คือผมต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ผมหมดไปเยอะมาก ผมหมดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะผม แต่ว่า เชี่ยรางวัลของ หนึ่งพันห้าร้อย มันมันล่อจริงๆอะครับ เราได้เปิดไอคอน หนึ่งร้อยเก้าบวกหนึ่งตัว แล้วเราก็ได้ไอคอนแพ็คแถมอีกใบหนึ่งครับ คือผมขาดอีก สี่พัน เท่านั้นผมจะได้ชุดเนี้ย ซึ่งแม่งแบบ มันล่อซะจนผมทนไม่ไหว <laughs> มันทนไม่ไหวจริงๆ มันต้องมาครับ มัน ไอ้เชี่ยคือแล้วคือไอ้ตรงนี้แม่งก็เจาะด้วย แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าไอ้เนี่ยยากครับ ไอ้รูสุดท้ายเนี่ยยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้รูเนี้ยไม่เป็นไร ผมขอได้รูนี้ก็พอครับ ขอเป็นตัวเนี้ยอย่างน้อยเราได้เปิดสามใบแน่ๆ แต่ถ้าจะได้รูนี้เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็ถือว่า ดีเยี่ยมเลยครับให้มันเป็นสี่นะ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเติมให้มัน จบ นะครับผมแล้วกิจกรรมหน้าอาจจะเบาหน่อยนะ <laughs> มา ไปลุยกันครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมมา สี่พันครับ let's go เรียกได้ว่าเต็มจำนวนครับ รับมาครับ ได้ไอคอนแน่ๆแล้วครับสองตัวครับ โอเคครับ นี่อะไรเนี่ย รับไปด้วยไหม โอเคครับ แล้วก็ ไปลุยครับ เหมือนเดิมครับธรรมเนียมช่องครับผม หนึ่งร้อยครั้งสองร้อยเหรียญครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ หรือเราจะไปรูปแบบที่หนึ่งดีวะ ไปรูปแบบที่หนึ่งดีกว่าปะวะ เป็นหนึ่งร้อยครั้งไง เอาเป็นหนึ่งร้อยครั้งรูปแบบที่หนึ่งก่อนหน่อยแล้วกันทีหนึ่งครับ หนึ่งร้อยครั้งรูปแบบที่หนึ่งครับผมต้องการตั๋วเยอะๆอ่ะ ผมต้องการตั๋วเยอะๆครับ ไป มาหน่อยเว้ย มาหน่อย ปึ๊บ แสงนี้ไม่ได้ไอคอนแน่ๆ แสงนี้กูเห็นจนชินแล้วครับ ขอตั๋วเยอะๆ ขอตั๋วเยอะๆ โอ้โห ได้สองตั๋วเองเหรอ เฮียแล้ว สัตว์ เฮ้ย เชียแล้ว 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 ไอ้สัตว์ สองตัวเองเหรอ เฮียละ กูกลับไปอันนี้ดีกว่า สองตัวเองเหรอ อันนี้สิบครั้งเหรอ ไป เอาตั๋วมาเอาตั๋วมาขอตั๋วขอตั๋ว
Nope.
เชี่ยแล้วไอสัตว์ โอ้ผมว่าแตกแน่เลยว่ะสองตัวเองเหรอ เฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้ว <laughs> มาหน่อยตั๋วมาหน่อยโอ้โหเฮียของรางวัลก็กี้ ตั๋วมาหน่อยตั๋วมาหน่อย ตั๋ว โอ้โหเฮีย <laughs> ตั๋ว ตั๋ว โอ้โหเฮียไม่ได้ตั๋วเลยสัตว์ ร้อยครั้งสองทีหรือว่าสองร้อยครั้ง โอ้โหเฮียละ สัตว์ เชี่ยมากเลยว่ะเชี่ย เชี่ยมากเลย ร้อยครั้งสองทีแล้วกันไป ตั๋ว ตั๋ว ค้าง ตั๋ว อุ้ยหกตัวโอเค โอเค โอเคหกตัวเลยเอามาอีกร้อยครั้งมาเยี่ยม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  ได้แน่ๆเลยนะคิดว่าอีกหกตัวมาขออีกหกตัวครับขออีกหกตัว อีกหกตัว กระตุกจังวะ เร็วขออีกหกตัว ไอ้ที่รอบแรกได้สองโอ้โหได้หนึ่งตัวอย่างเฮียเลยครับ โอเคครับเก้าตัวคิดว่าจะได้ไหมเก้าตัว <laughs> เก้าตัวคิดว่าจะได้ไหม ลงแม่งเลยแล้วกันห้าครั้งครับ ไป พึ่มโอเค <laughs> เย้ โอเค โอเค โอเคสี่ใบเย็ดเป็ดโอเคเอามาอีกสี่ตัวก็ช่างแม่งครับกดไปเลยมันไม่ได้แล้วโอเคช่างแม่งครับโอเคช่างแม่ง มึงจะจอกก็เรื่องของมึงนะโอเคสี่ใบครับวันนี้ครับ ต้องมาแล้วความร่ำความรวยเดี๋ยวไปเปิดแพ็คกันครับผมไป โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ไปเปิดเงินมานะต้องบอกว่าได้เงินมาน้อยมากครับแต่เป็นเงินล้วนได้มา ห้าพัน เอ็ม เองครับได้มา ห้าพัน ถือว่าน้อยนะปกติเปิดเติมประมาณ สี่พัน ห้าพัน อะไรเงี้ยจะได้มาเป็นหมื่นครับได้มา ห้าพัน เองครับแต่ว่าทำไมไอคอนกู หนึ่ง หนึ่ง สองโอเค มันแน่นตรงไอคอนเนี่ยแหละครับวันนี้ครับผมบอก <laughs> มันแน่นตรงไอคอนเนี่ยแหละครับโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดเอ่ออันนี้ก่อนแล้วกันบวกสองถึงบวกสี่มันยังได้ลุ้นครับเก้าสิบสองบวกนะโอเคเปิดไปเลยครับไป เปิดแบบเคลียร์เคลียร์ไปเลยครับแบบไปไวๆเลยครับโอเค เอ็ม ซี ดูหน่อยแล้วกันเบอร์สิบเอ็ด เช็คเน็ตเวทปะบวกสี่บวกสี่ขอบวกสี่ขอบวกสี่วายบวกสองครับ ห้าร้อย เอ็ม ไป ไปไปแบบไวๆ บวกสองถึงบวกสี่ วี ที อาร์ ข้ามครับแรมซี่บวกสามโอเคไป Come on วี ที อาร์ ข้ามครับชีรูครับผมไป ขอ เอ็ม ซี บวกสี่ครับ เอ็ม ซี มารองเท้าขาวเบอร์หกครับผมเยอรมนีสามีเคดีล่าข้ามครับ บวกสี่ยังถูกเลยครับไป รองเท้าเหลืองเบอร์ยี่สิบสามชิลีอาตูโรบิดาวครับครับผม ไป มอน โอเค เบอร์สามสิบดาวิดหลุยไปเนี่ยเฮฮาดาวิดหลุยครับผมบวกสี่ไปข้ามกาก โอเค ไป ชิ้น แอล เอช เลยเหรอวะข้ามไปไลอันกิก โอเคห้าชิ้นสุดท้ายครับไป เอ็ม ซี มาห้าชิ้นอุ้ยเบอร์แปดใครวะโอ้โหนาบีเกต้าครับไปโอ้โหไม่ได้แจ็คพอตเลยวะ โอเคมาครับมาเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อครับอันนี้แล้วกันครับเก้าสิบสี่บวกสองถึงบวกสี่ครับเมื่อกี้ไม่ได้แจ็คพอตเลยอันนี้มาหน่อยมา เอ็ม ซี มาบวกสี่ตัวเทพครับผมโอ้โห บี โอ อี ครับเปโดโดซิลบาหกร้อยแปดสิบสี่ล้านก็ยังดีครับผมอีกสี่ใบ เอ็ม ซี มาหน่อยจ้า มา เอ็ม ซี ด้วยรองเท้าสีดำเบอร์เก้า อาร์เจนตินาเครสโปบวกสี่หน่อยจ้า บวกสองไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> ไปเอ่อมาต่อที่อันนี้แล้วกันครับดาบร้อยบวกสามครับไป ดาบร้อยบวกสามครับ โรนโดโอ้โหโรนโดเหลือพัน เอ็ม เหรออาร์ไนครับ ไป วิ่งมารองเท้าขาวเบอร์ยี่สิบสองกาก้าเอ้ยโอเคนะกาก้าบวกสามได้อยู่ครับ มาหกร้อยห้าสิบ เอ็ม โอเคก็ถือว่าดีแล้ว <laughs> ถือว่าดีแล้วเอ่อ อันนี้แล้วกันครับคละปีสี่ปีเก้าสิบครับบวกสามถึงบวกห้าไปขอบวกห้า เอ็ม ซี ครับผม วี ที อาร์ นะจ๊ะเบอร์สิบเก้าอังกฤษโอ้โหใครวะเนี่ยเวลเบกเหรอ เวลเบกบวกสี่ อย่างกี้ไปเก้าสอง บวกสามถึงบวกหกขอบวกหกหน่อย แอล เอช รองเท้าดำ อิตาลีคานาวาโร่บวกหกมาบวกหก บวกสามโอ้โหกูได้ต่ำสุดทุกอนูเลยสัตว์ มาการันตีบวกห้าเก้าสิบหก เอ็ม ซี หน่อยไป เร็วอันนี้ เอ็ม ซี หวังได้เลยครับ วี ที อาร์ ครับเบอร์เจ็ด เม็กซิโกโอ้โหชีชาลีโตเท่าไหร่วะ บวกห้าเฮ้ยได้อยู่นะเก้าร้อยหกสิบหก เอ็ม ยังได้ไม่เกินพัน เอ็ม เลยวันนี้ <laughs> คือถ้าไอคอนเปิดแล้วเจ๊งนี่คือเจ๊งยับเลยนะวันนี้ครับโอเคดาบร้อยห้าสิบบวกสาม เห็นว่าไป เปิดไปเลยครับแปดชิ้นเหลือเปิดแม่งไปเลยทีเดียวครับ มันไม่ได้อะไรหรอกดาบร้อยห้าสิบวิ่งมารองเท้าดำเบอร์แปด โอ้โหสตอยขอบอะสตอยขอบครับบวกสามครับนั่นแหละก็ตามคาดครับมันดาบร้อยห้าสิบครับหวังยาก โอเค ถัดมา บวกถึงถึงบวกห้าเก้าสิบ ไปสองชิ้นไปโอ้โหคือของรางวัลเราไม่ได้อะไรเลยนะเว้ยคือถ้าไอคอนผมไม่มานี่คือยับเลยนะครับ ไอคอนยังดีเราได้สี่ใบไงจำนวนมันเยอะไอซองพวกนี้ผมไม่เปิดแล้วกันครับ โอเคบวกสองถึงบวกสี่สองชิ้นนี่หลงมาได้ไงวะ เปิดไป เคลียร์ไป โอเค เอ็มบาบู ไป โอเคครับ มา ไฮไลท์ครับ <laughs> เคลียร์หมดแล้ว ไอสัตว์ไม่ได้เฮียไม่ได้แจ็คพอตเลย ไม่ได้ตัวพันล้านไม่ได้อะไรเลยครับ ตัวพันลงพันล้านไม่มีเลยครับ แพงสุดเก้าร้อยครับวันนี้ครับ ถ้าไอคอนแตกนะครับ บอกเลยว่ายับครับ แต่วันนี้ได้เปิดสี่ซองครับ ไอคอนสี่ซองครับ เดี๋ยวผมจะเอาเริ่มจาก เอ่อ ผมจะเริ่มจาก เอ่อ เจ้านี่ก่อนแล้วกัน อันนี้ก่อนครับ ไอคอนเพียวๆนะ แล้วก็จะมาเป็นกองหน้ากับกองกลางครับผม แล้วก็จะมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าบวก หนึ่งร้อยเก้าบวกนี้เราไม่ได้ตอเลสเนาะ ที่ผมไปดูมาไม่ได้ตอเลสครับ แต่มีเบคคงเบคแคมนะแพงครับ แต่เราไม่ได้ลุ้นตอเลสครับ ตอเลสลุ้นได้จากสองซองครับผม คิดว่าจะได้เหรอพูดเหมือนจะได้ <laughs> พูดเหมือนได้ง่ายๆเลยนะ พูดเหมือนจะได้ง่ายๆเลยนะ <laughs> พูดเหมือนได้ง่ายๆเลย โอเค มาครับ ไอคอนเพียวๆก่อนแล้วกันนะ มาเลยก็ได้นะ สเปน เอส ที ครับ มาเลยก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเปิดไอคอนด้วยกันทั้งหมดสี่ซองครับผม ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยกู ถ้าแตกนะ ถ้าถ้าวันนี้แตกก็ยับเลยนะครับ อย่างน้อยขอสักสอง ขอตัว สองหมื่น เอ็ม สักตัวหนึ่งเหรอนะ ขอตัว สองหมื่น เอ็ม สักตัวหนึ่งครับ ที่เหลือก็สักหมื่นก็ได้นะ <laughs> ขอเยอะไปวะ โอเคครับมา เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ไอคอนแพ็คแรกเลยครับผม ไอคอนแพ็คแรกครับ เปิดไปเลยแล้วกัน มุมซ้ายบนครับ มุมซ้ายบนที่รอคอยครับ ไป เออ เอากดไม่ถูก เอาใหม่ เออ Come on เบอร์ยี่สิบสามอังกฤษใครวะเนี่ยสีใครวะ โอ้โหเฮียกาลเกอร์ จิมมี่คาเลเกอร์ โอ้โหไอ้สัตว์จิมมี่คาเลเกอร์เลยเหรอจิมมี่คาเลเกอร์เลยครับไอ้สัตว์โอเคโอ้โหกากเลยเลยมาดูกากอยู่วะโอเคครับใบที่สองครับ กองหน้าบวกกองกลางครับผม มุมซ้ายบนไม่ผ่าน เราขยับมาที่มุมขวาบนครับผมนะ มาหน่อยไม่ต่อลงตอเรสนะไม่ต่อเรสด็อกบงด็อกบาอะไรก็ยังดีครับนะเวียโรเวียร่าครับนะก็ยังดีครับ forward บวก midfield icon pack ครับผมสองที่สองของวันนี้ จัดไป Come on Come on วิ่งมา ผิวสีเหรอ อุ้ยเอเซียนอุ้ยเอเซียนโอเค เอเซียนโอเค <laughs> หนึ่งหมื่นสี่พัน M มิเคเอลเอสเตียนโหย stat มันดูดีจังวะ เอ้ย เอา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 เอสเตียน ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ถือว่าช่วยพยุงวันนี้ผมได้อย่างดีเลยครับ มิคาเอลเอสเตียนครับผม มิคาเอลเอสเตียนครับ โอเค โอเค ใจชื้นขึ้นมาหน่อย ใจชื้นขึ้นมาหน่อยร้อยเก้าใช่ไหมไอคอน เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะครับ ไอคอนร้อยเก้าใช่ไหมหนึ่งร้อยเก้าขึ้นไปนะ คลาสไอคอน ดูดีว่ามันมีตัวอะไรให้เราลุ้นบ้างครับผมนะ แย่สุดก็พวกคาร์ลอส อัลเบโต คานาวาโรเบิร์ก แย่สุดก็ตีประมาณ เจ็ดพัน เอ็ม ครับ ขอต่ำๆขอหมื่น เอ็ม ขึ้นไปอ่ะนะหมื่น เอ็ม นี่คือยังแค่กลางๆเลยนะเว้ย ต้องได้ สองหมื่น ขึ้นไปครับ ถึงว่าถือว่าจะดวงดีครับ ถ้าหมื่นกลางๆ ผมว่าถ้าต่ำกว่าหมื่นนี่คือดวงแย่ มีอยู่ประมาณไม่กี่ตัวครับ ถ้าเบคแคมเลยก็จบเลยนะ <laughs> เบคแคมได้นี่ก็เยี่ยมเลยนะครับ เบคแคมนี่ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม เปิดสองซองครับผม ไอคอนอยู่ไหนวะ อ่า อยู่นี่ โอเคครับ ยังไงถ้าใครชอบนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องกอราอิอิด้วยนะครับผม ไอคอนแพ็คครับผม Overall หนึ่งร้อยเก้าบวกครับ ซองแรกครับ ขวาบนดี เมื่อกี้เราขวาบนแล้วเราได้เอสเซียน ผมขอย้ำอีกทีครับหนึ่งร้อยเก้าบวก จัดไป ปึ๊บ อ่า วิ่งมา เบอร์ยี่สิบสองกาก้า <laughs> เย้ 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 โอเค โอเค ริคาโดกาก้า yes ริคาโดกาก้าหกหมื่นเก้าพัน เอ็ม ครับผมเย็ดเป็ด อันนี้น่าจะเป็นสถิติใหม่ของผมเลยนะ ผมน่าจะได้แพงที่สุดแล้ว เพราะว่าผมได้ก่อนหน้านี้ซีดานเหมือนซีดานจะถูกกว่านี้ป่ะไม่แน่ใจครับผม ซีดานรู้สึกจะประมาณห้าหมื่นแต่ริคาโดกาก้าหกหมื่นเก้า ไม่เกลือเว้ย โอเค ริคาโดกาก้าขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณที่มาช่วยผมครับ ผีกาก้า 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 ผีผีกาก้า เพลงโคตรเก่าเลยน้องๆหนูๆน่าจะไม่ทัน <laughs> เฮียมาเฟียเรคคอร์ดนะ โอเค มาย้ำอีกตัวไหม อีกตัวไหมผีกาก้าอีกตัวไหมครับผม โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดอีกซองหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปแล้ว วันนี้ถือว่าสุขเสมสุขเกษมเปรมปรีครับผมนะริคาโดกาก้าต่อเนื่องด้วยเดวิดเบคแฮมใบหนูนะครับผม อีกหนึ่งซองครับ มุมขวาบนแม่งได้ว่ะ จัดไปเออมุมขวาบน come on เอานะไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปได้กาก้ามาถือว่าโอเคครับผมพอใจนะผมพอใจผมพอใจนะผมว่ากาก้ามันก็ถือว่าในในไอคอนร้อยเก้าก็ถือว่าอยู่บนบนเลยนะผมพอใจนะถึงตัวนี้จะได้เดลเปียโรครับแต่ว่าพอใจครับพอใจครับไม่ขอเยอะครับเดี๋ยวหาว่าโลภครับ <laughs> โอเคยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับวันนี้วันดีปีใหม่ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม